หรือว่าครูสอนศาสนาค่ะ รวมไปถึงการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุในพื้นที่เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสด้วยนะคะ เราจะไปสอบถามจากพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกปราโมทคะ
ครับสวัสดีครับคุณชนรัศมีและท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ค่ะ ล่าสุดการติดตามตัวคนร้ายที่ลอบยิงอุสตาดค่ะ ท่านโฆษกคะ
ครับกรณีเหตุการณ์ที่ทางคนร้ายได้มีการลอบยิงอุตาส ฮูไวดีมูซอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องสูญเสียบุคลากรทางการศึกษา2คนติดต่อกันภายใน2วันนะครับซึ่งในเรื่องนี้ผมเรียนว่าทางผู้บัญชาทุกระดับโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้สั่งการผ่านแม่ทัพภาคที่4ในฐานะหน่วยปฏิบัติการในพื้นที่นะครับท่านบอกว่าเราจะต้องดูแลทุกชีวิตในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันโดยไม่แบ่งเชื้อชาติและศาสนานะครับท่านได้สั่งกำชับเน้นย้ำให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้มาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นผมเรียนว่าทางกลุ่มคนร้ายเขาพยายามที่จะสร้างสถานการณ์และโยนว่าเป็นความผิดของเจ้าที่รัฐเหมือนเช่นหลายๆกรณีที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามครับคุณชนรัศมีครับจากการที่เราได้มีการตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมในขั้นต้นกับหน่วยในพื้นที่นะครับทราบว่าทางอุตาส ฮูไวมีท่านเป็นคนที่ช่วยเหลือภาครัฐมาโดยตลอดแล้วก็ได้ เป็นส่วนสำคัญในช่วยในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดในพื้นที่โดยเฉพาะนโยบายพาคนกลับบ้านนะครับท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยนำคนที่มีความเห็นต่างจากรัฐเพื่อเข้ามารายงานตัวแสดงตนในช่วงที่ผ่านมาซึ่งในวันพรุ่งนี้ครับในวันพรุ่งนี้ทางหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีพร้อมกำลัง3ฝ่ายนะครับจะได้เข้าไปชี้แจงสร้างความเข้าใจผ่านเวทีชาวบ้านที่โรงเรียนชุมชนอิสลามมูลนิธิอำเภอหนองจิกนะครับรวมทั้งการใช้เวทีสภาสันติสุขตำบลในการสร้างความเข้าใจในพื้นที่อย่างเร่งด่วนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะท่านโฆษกคะพอจะทราบเบาะแสของกลุ่มที่ก่อเหตุไหมคะ
ในส่วนของเบาะแสตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่ในระหว่างการเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมรวบรวมพยานหลักฐานทั้งประจักษ์พยานวัตถุพยานนะครับคิดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้คงจะสามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและก็สาวตัวไปถึงจอมบงการได้ครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความรู้สึกเสียใจแล้วก็สะเทือนใจกับเด็กนักเรียนรวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะว่าอุตาสมังถือว่าเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดและจากข้อย้ำของผู้บัญชาทุกระดับนะครับคิดว่าหน่วยงานในพื้นที่เราจะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ครับในการติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้มาลงโทษให้ได้ให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะทำไมระยะหลังกลุ่มผู้ก่อเหตุถึงมุ่งไปไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาหรือว่าครูผู้สอนศาสนาเองคะทางด้านของค่ะ
จริงๆแล้วเป็นวิธีการที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับก็คือในการสร้างสถานการณ์ทำร้ายพี่น้องประชาชนทำร้ายผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นแล้วก็โยนว่าเป็นการกระทำความผิดของเจ้าที่รัฐนะครับทั้งนี้เขาต้องการที่จะสร้างความหวาดกลัวและสร้างความหวาดระแวงต่อกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่นับถือศาสนาต่างกันซึ่งในช่วงที่ผ่านมาในระดับพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนเองก็มีความเข้าใจดีว่าสิ่งที่ทางคนร้ายได้สร้างขึ้นมานั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะจะพบว่าพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมก็จะมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดครับ
ค่ะนะคะแล้วจาก 7 ข้อเรียกร้องของกลุ่มครูในพื้นที่ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตอนนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนอะไรด้วยไหมคะเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับคุณครู
ในเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยครูนะครับตามที่ผมเรียนให้ทราบมาแต่ตอนต้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับสร้างความเสียใจให้กับทางเจ้าที่โดยเฉพาะผู้ที่ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยครูเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนพยายามที่จะทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าในเมื่อมีจุดบกพร่องหรือว่ามีจุดอ่อนในบางจุดในวันนี้ทางสมาพันธ์ครูจังหวัดชายแดนภาคใต้และก็ทาง จังหวัดปัตตานีก็ได้มีการประชุมหารือร่วมกันซึ่งในเรื่องของการปรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยครูนะครับจริงๆแล้วเราจะให้สิทธิ์กับแต่ละพื้นที่นะครับที่สามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนแผนในการดูแลความปลอดภัยครูได้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละห้วงเวลาซึ่งที่ผ่านมาในทุกพื้นที่ก็ได้มีการปรับมาตรการในการดูแลความปลอดภัยครูกันมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งวันนี้และก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็คงเป็นบทเรียนให้ทางเจ้าที่มานั่งทบทวนดูว่าในยังมีจุดไหนบ้างที่ยังเป็นจุดอ่อน
ค่ะ
แล้วเราจะ วางมาตรการกำหนดข้อตกลงร่วมกันอย่างไรที่จะให้คุณครูหรือบุคลากรทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นครูที่สอนศาสนาหรือว่าคุณครูที่สอนวิชาการปกติมีความปลอดภัยสูงสุดครับ
ค่ะส่วนเหตุปะทะกับกลุ่มคนร้ายที่อำเภอรือเสาะนะคะมีความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะ
ครับวันนี้ก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ทำให้ทางเจ้าที่รู้สึกไม่สบายใจเรารู้สึกเสียใจและก็ไม่เคยรู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้งนะครับที่มีการสูญเสียของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในวันนี้ในช่วงบ่ายนะครับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 30 ได้มีการสนธิกำลัง3ฝ่ายเพื่อติดตามจับกุมคนร้ายซึ่งเป็นกลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลือสอเสียชีวิตไปจำนวน4ท่านเมื่อวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางเจ้าที่ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว2คนในวันนี้จากการไปทำการปิดล้อมที่บริเวณที่เกิดเหตุคือที่บริเวณ หมู่ 4 ตำบลลือสอออกอำเภอลือสอนะครับได้มีการปะทะกันในระลอกแรกกับทางคนกลุ่มคนร้ายแต่คนร้ายได้หลบหนีไปได้นะครับหลังจากนั้นทางเจ้าที่ได้จัดกำลังเข้าติดตามแล้วเกิดการปะทะในระลอก2ในเวลาประมาณ 19 นาฬิกาจากการตรวจสอบในขั้นต้นนะครับพบว่าทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปจำนวน1คนเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดอาวุธปืนได้2กระบอกนะครับประกอบด้วยปืน HK33 ตราโล่นะครับคาดว่าเป็นปืนของทางตำรวจก่อนหน้านี้ครับ นอกจากนี้ยังมีปืนพกขนาด.38 นิ้วอีก1กระบอกครับขณะนี้หน่วยปฏิบัติในพื้นที่ยังไม่จบภารกิจครับ
ค่ะ
รอคุณหมอเข้ามา ตรวจพิสูจน์หลักฐานต่างๆตอนนี้ยังตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นตามที่ผมได้เรียนก็คือว่าพวกเราทุกคนรู้สึกเสียใจ และไม่รู้สึกภาคภูมิใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมาทุกคนพยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายต่อผู้ที่กระทำความผิดมาโดยตลอดจึงอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่ก่อเหตุนะครับหรือว่าครอบครัวเครือญาติขอให้คนที่กระทำความผิดได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเรายืนยันว่าทุกคนจะได้รับการปฏิบัติตามหลักกฎหมายที่เป็นธรรมนะครับดีกว่าเราต้องมาหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้ครับเพราะว่าอาจจะต้องจบชีวิตเหมือนหลายหลายคนที่ผ่านมาโดยเฉพาะในขณะนี้นะครับจากนโยบายนำคนกลับบ้านของทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค
ค่ะ
4 ส่วนหน้าเรายังเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่กระทำความผิดได้มีโอกาสเข้ามาแสดงตนกับทางเจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อมที่จะได้รับการปฏิบัติตามหลักกฎหมายที่เท่าเทียมกันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านโฆษกคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่คนไทยส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนในพื้นที่3จังหวัด